ที่จะไปถึงประเด็นที่ผมเรียนให้ทราบไม่ว่าจะพาไปเที่ยวก็ดี เรื่องปัญหาสุขภาพก็ดีครับท่านผู้ชมมาตามติดการทำงานของระบบราชการกันบ้างในการอำนวยความสะดวกบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงสโลแกนนี้คุณอันดา ไปกระทรวงไหนไม่ได้นอกจากกระทรวงมหาดไทยในการให้บริการประชาชนนะครับซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยครับเน้นย้ำการทำงานของปลัดอำเภอนะครับต้องเป็นที่พึ่งพิงของพี่น้องประชาชนนะครับเป็นที่ต้องลงพื้นที่ไปเรื่องของบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเปิดเผยว่าถึงเวลาแล้วที่ปลัดอำเภอที่มีมากกว่า แปดพันสี่ร้อย คนทั่วประเทศจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการเป็นราชสีห์ผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วยการน้อมนำพระโอวาทขององค์ประถมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ทรงประทานไว้ว่าทำงานจนรองเท้าสึกก่อนกางเกงขาดอันหมายความว่าต้องหมั่นลงพื้นที่เยี่ยมเยียนไปสอบถามพูดคุยไต่ถามทุกสุขพี่น้องประชาชนไม่ใช่นั่งทำงานอยู่บนออฟฟิศนั่งทำงานบนเก้าอี้เพียงอย่างเดียวจนกางเกงขาดเพราะงานของปลัดอำเภอที่แท้จริงคือการทำงานคลุกคลีตีมงกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลงไปค้นหาปัญหาในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านไม่ใช่นั่งทำงานบนสำนักงานเพื่อรอรับรายงานปัญหาต้องเห็นพี่น้องประชาชนเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่เหมือนญาติพี่น้องดังพุทธศาสนาสุภาษิตไว้ว่า วิสาปรมาญาติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งเมื่อทุกคนคือญาติพี่น้องย่อมมีความปรารถนาดีต่อกันมีความรักความอบอุ่นและตั้งใจที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองนะครับ
ทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่า กระทรวงมหาดไทยคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปลัดอำเภอใน แปดร้อยแปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ จะเป็นข้าราชการที่ดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจสนองแนวปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรต่อไป ด้วยการทำงานตามหลักบวรบรมครบ ยึดพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ทำงานแบบรองเท้าสึกก่อนกางเกงขาด และหากปลัดอำเภอทุกคนช่วยกันทำทุกหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านที่ยั่งยืน ด้วยการหมั่นลงพื้นที่ไปหาประชาชน ตำบลยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นได้ โดยตนขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้แก่ปลัดอำเภอทุกคน ขอให้มีความมั่นใจและมุ่งมั่นที่จะ Change for Good ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ และคิดถึงวันที่ทุกคนเข้ามาเป็นปลัดอำเภอในวันแรกค่ะทำให้ความฝันความตั้งใจเหล่านั้น เกิดเป็นการทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขอย่างแท้จริง มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เพราะปลัดอำเภอคือที่พึ่งของพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยค่ะ